ใครจะรู้ว่าคลิปแบบนี้ตัดต่อง่ายมากๆ ขั้นตอนการทำแค่ไม่กี่ขั้นตอน เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องไว้แบบนี้นะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก็คือ ต้นเสา ถาดใส่เหรียญนะ เพื่อที่จะไม่ต้องเก็บเหรียญเยอะเนาะ แล้วก็เหรียญหนึ่งแก้ว อันนี้จะเป็นมีดหรืออะไรก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆถ่ายตามนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอาสากเคาะเสาครั้งที่หนึ่งค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอาสากเคาะเสาครั้งที่สองค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังจะเทเหรียญค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปที่เพื่อนๆกำลังจะเทเหรียญจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆเอาสากเคาะเสาครั้งที่หนึ่งที่เราแบ่งฉากเอาไว้ตอนแรกค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ปรับขนาดสี่เหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้ตามคลิปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ